สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราก็จบไปแล้วในหัวข้อจงหันกลับและตั้งใจใหม่ ไม่ทราบว่าพี่น้องได้รับพระพรอะไรบ้าง ช่วยคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะคะ หรือต้องการที่อยากจะให้ดิฉันสอนเรื่องอะไรนะคะ แต่สำหรับเรื่องต่อไปที่จะสอนต่อจากการหันกลับและตั้งใจใหม่ก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าเหมือนกันนะคะ ว่าพระองค์จะทรงให้ลูกสอนอะไรให้กับพี่น้องที่พระองค์ทรงประสงค์จะตรัสอะไรนะ พระเจ้าก็ให้มีภาระใจที่จะให้สอนเกี่ยวกับเรื่องการเติบโตของชีวิตคริสเตียนนะคะ คือจะตั้งชื่อเรื่องว่าชีวิตที่จำเริญนะคะ เราทั้งหลายเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าแล้ว เราก็มีความปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพียงแต่ฝ่ายร่างกายหรือฝ่ายความสะดวกสบายหรือทรัพย์สิ่งของเท่านั้น ส่วนมากเราจะวัดกันตรงสิ่งที่มองเห็นภายนอก เช่นเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วเราร่ำรวยขึ้นไหม เราอยู่ดีกินดีขึ้นไหม มีสุขภาพที่ดีขึ้นไหม มีสันติสุข มีความชื่นชมยินดีขึ้นไหม ไม่ต้องทุกข์ต้องร้อน เพราะพระเจ้าทรงอวยพระพร เช่นนั้นหรือเปล่า นั่นก็เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่อยากจะให้ลูกของพระองค์มีอย่างพอเพียงที่จะไม่ขาดสิ่งดีอันใดนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 6 ข้อ 33 จึงเตือนเราว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ สิ่งทั้งปวงก็คือคนทั้งโลกที่เขากำลังแสวงหาอะไรอยู่ พระเจ้าจะเพิ่มเติมให้ โดยที่เราไม่ต้องไปขวนขวายและแสวงหาในที่นี้ก็ไม่ได้หมายว่าไม่ต้องทำงานทำการนะคะ แต่จิตใจของเราจะไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านั้น และก็ให้เราเรียงลำดับความสำคัญอย่างถูกต้อง แต่หลายครั้งเรามักจะเรียงลำดับความสำคัญไม่ถูกต้อง เราจึงพลาดสิ่งที่ดีมากมายที่พระองค์ทรงประสงค์จะอวยพรในชีวิตของคนของพระเจ้า หรือบางครั้งเรามาหาพระเจ้าแล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยต่างกับวิถีชีวิตที่ดำเนินมาก่อนหน้านี้สักเท่าไหร่ เราต้องมาสำรวจและตรวจตราดูวิถีชีวิตของเราเองนะคะว่าเราทำถูกต้องตามพระวจนะของพระองค์หรือตามวิถีที่พระองค์ได้ทรงสอนไว้หรือเปล่า ไม่ใช่เราคิดเองเออเองทำเอง และเราคาดหวังว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรเราอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นเลยนะคะ เราต้องทำอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า แน่นอนการมาเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าก็มีพระประสงค์ในชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ สิ่งที่ได้กล่าวไปแล้วคือพระพรนั้นถ้าเป็นพระพรในด้านฝ่ายร่างกายในโลกนี้ เขาเรียกว่าของแถม แต่พระพรหลักๆที่เราทั้งหลายจะต้องแสวงหานั้นก็คือชีวิตที่จะเติบโตในพระเจ้านะคะ และในเรื่องนี้ดิฉันก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่ทำให้เราไม่เติบโตในพระเจ้า แล้วก็สิ่งที่จะช่วยให้เราเติบโตในพระเจ้า และก็จะกล่าวถึงผล ของชีวิตที่เติบโตในพระเจ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และเราควรจะเติบโตในเรื่องอะไรบ้างก็จะมีตัวอย่าง 4-5 อย่างด้วยกันนะคะ และดิฉันกล้าที่จะรับรองและรับประกันด้วยชีวิตของดิฉันเองว่าชีวิตที่เราจดจ่ออยู่กับพระเจ้าและ เรียงลำดับความสำคัญอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้ว มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆนะคะ แต่ให้เราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าและทำตามอย่างถูกต้อง ไม่ใช่ทำตามวิธีการของเราและคาดหวังว่าพระเจ้าจะต้องอวยพรเรา พระเจ้าจะทรงกระทำตามถ้อยคำของพระองค์ ไม่ใช่ตามความคิดความคาดหวังของเรา ไม่ใช่ตรงกับน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะ เราจะเห็นว่าใน สังคมคริสเตียนปัจจุบันนี้มีปัญหามากมายเกิดขึ้นแม้แต่ในคริสตจักรก็ไม่ว่างเว้น ปัญหาหลักสาเหตุมาจากการไม่เติบโตของ ลูกของพระเจ้าหรือการไม่เติบโตของคริสเตียนนั่นเองนะคะ จึงสร้างปัญหาเกิดขึ้นในคริสตจักร เช่นเดียวกันครอบครัวที่มีลูกไม่โต ในที่นี้ถ้าจะกล่าวถึงเรื่องไม่โตฝ่ายร่างกายก่อน ถ้าเรามีลูกเกิดมาที่ไม่สมบูรณ์แบบและมีปัญหาสุขภาพฝ่ายร่างกาย เจ็บป่วย มันก็จะต้องเป็นภาระของพ่อแม่ใช่ไหมคะ ที่ต้องมาดูแลลูกจนตายจากกัน อันนั้นคือฝ่ายร่างกาย แต่เราก็เห็นมีเด็กมากมายที่เกิดมาพิการ แต่จิตใจของเขาไม่พิการ เขาสามารถที่จะต่อสู้และเอาชนะปัญหาฝ่ายร่างกายหรืออุปสรรคฝ่ายร่างกายได้ จนสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ และก็ดูแลครอบครัวได้ด้วย การเจริญเติบโตในชีวิตฝ่ายร่างกายของเราในโลกนี้ ส่วนมากเราจะเน้นเฉพาะฝ่ายร่างกาย จะสังเกตเห็นคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกใหม่ๆ หรือมีลูกหลายๆคนก็ตามนะคะ ส่วนมากจะเน้นฝ่ายร่างกาย พอ เริ่มตั้งครรภ์สิ่งที่พ่อแม่จะเตรียมก็จะเน้นฝ่ายร่างกาย ซื้อเครื่องนุ่งห่มของเล่นอาหารเตรียมข้าวคอร์สที่จะเลี้ยงลูกเล็ก ให้โตอย่างไรที่จะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ในด้านสติปัญญา หลายครั้งหลายคนก็ไม่ได้ทุ่มเทเลย ก็เลี้ยงลูกในด้านสติปัญญาก็ ให้ปัญญาลูกโดยให้อยู่กับแท็บเล็ตหรือ มือถือ หรือทีวีนะคะ ในด้านนี้เราก็ไม่ได้เสริมสร้างเด็กให้เจริญเติบโตในด้านสติปัญญาในด้านความคิด ส่วนมากเราจะรอให้เด็กไปโรงเรียน แล้วค่อยไปเรียนโรงเรียนเอกชนที่มีชื่อเสียง แต่จริงๆแล้วโรงเรียนในบ้านโรงเรียนในครอบครัวนั่นแหละเป็นโรงเรียนชั้นเลิศ ครูที่เลิศก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เลี้ยงดูนั่นแหละสำคัญมากในชีวิตของเด็กในปฐมวัยของเขานะคะ นั่นหลายครั้งเราก็พลาดสิ่งเหล่านี้ของเล่นบางทีเราก็ไม่ได้ซื้อในสิ่งที่เสริมสร้างสติปัญญาเสริมสร้างความคิดของเด็กเลย ในด้านจิตวิญญาณไม่ต้องพูดถึงนะคะ เดี๋ยวนี้เวลาดิฉันทำพิธีถวายบุตรดิฉันไม่ค่อยจะให้คุณพ่อคุณแม่สัญญาว่าจะสอนลูกในทางของพระเจ้า หรือสัญญาว่าจะนำลูกมาคริสตจักรประจำ เพราะว่าให้สัญญาไปแล้วถ้าไม่ทำตามมันก็ผิดต่อพระเจ้า เพราะส่วนมากที่สัญญาแล้วก็ไม่ค่อยทำตามเลยนะคะ เราไม่ได้เน้นฝ่ายจิตวิญญาณ ฉันใดก็ฉันนั้น ขนาดลูกของเราเองเรายังไม่ได้เน้นฝ่ายจิตวิญญาณเลย หนังสือที่อ่านให้ลูกก่อนนอนก็เป็นนิยายปลัมปลาของโลก ไม่ใช่พระวจนะของพระเจ้า เรื่องที่สอนลูกก็ไม่ได้สอนจากพระคำของพระเจ้า เรากำลังเน้นโลกนี้ และก็เน้นฝ่ายร่างกาย โดยที่ไม่ให้ความสำคัญฝ่ายจิตวิญญาณ หลายครั้งเราจึงผิดหวัง เช่นเดียวกัน ในด้านตัวของเราเองก็เช่นกัน เราต้องหันมาดูตัวเราเอง เราเชื่อพระเจ้ามานานแล้ว ชีวิตของเราจำเริญขึ้นและเติบโตมากน้อยเพียงไร เราก็ต้องมาหวนดูตัวเราเองด้วย การที่เรามาเชื่อในพระเจ้าตามที่ดิฉันได้พูดไปแล้วไม่ใช่การนับถือศาสนา เรามาเชื่อในพระเจ้าเราเกิดในพระองค์มาเป็นลูกของพระองค์ พระเจ้าก็ทรงคาดหวังที่จะให้เราเติบโตในพระองค์ด้วยเช่นเดียวกัน ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 4 นะคะ ข้อที่ 13 ไปจนถึงข้อ 15 ได้กล่าวไว้ว่า จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อ และในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า จนกว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่เต็มที่ คือเต็มถึงขนาดความไพบูลย์ของพระคริสต์ เพื่อเราจะไม่เป็นเด็กอีกต่อไป ถูกซัดไปซัดมา และหันไปเหมาด้วยลมปากแห่งคำสอนทุกอย่างและด้วยเล่ห์กลของมนุษย์ตามอุบายฉลาดอันเป็นการล่อลวง พระเจ้าก็ทรงประสงค์ที่จะให้ลูกของพระองค์คือเราทั้งหลายผู้ที่เชื่อในพระองค์เติบโตในพระองค์ และเราจะเติบโตได้อย่างไร และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ หรือเราเติบโตไปถึงระดับไหนแล้ว เราก็จะเรียนด้วยกันในเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของชีวิตคริสเตียนที่พระเจ้าพึงประสงค์ในชีวิตของเรานะคะ แต่ดิฉันจะเริ่มต้นวิชานี้ในคลิปต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเพียงอรัมภบทเท่านั้น หากท่านมีสิ่งที่จะแนะนำอย่างไร หรือเสนออะไร ดิฉันยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นจากท่านนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ วันนี้ก็เป็นเพียงอรัมภบทเท่านั้นนะคะ